เอาวันนี้ผมก็มาสอนการใช้ตัวนี้ผมเข้ากลุ่มส่วนตัวนะครับอ่าเรา search คำว่าขายเฟซนะครับผมอ่ะอันนี้ private เยอะเลย แล้วก็ปุ๊บอ่ะผมคัดลอกแล้วผมจะไม่ แล้วก็ไปดูนะผม อันนี้ยังไม่ผ่านการจอยกลุ่มนะครับอ่ะก็กดคัดลอก ไอ ดี ไปสักครู่ครับปุ๊บกดคัดลอกเราก็วางนะครับ กด D หนึ่งครั้งสิบกลุ่มนะผมอ่ะกดทำงานนะครับ กลุ่มเมื่อกี้นะครับอ่ะเข้าแล้วนะครับผมอ่ะแอดมินเขาตั้งอนุมัติออโต้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ผมขอเข้าร่วมกลุ่ม private นะครับอ่ะกลุ่ม Public ก็เข้าได้นะครับ แต่มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากลุ่ม Public ส่วนมากจะโพสต์ฟรีนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม